ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ ยิงไม่เข้ายิงไม่ออกนะครับ ไล่ยิงกันห้านัดนะครับ ไม่โดนนะครับนี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ กับผมก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับกับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็มีเหรียญประสบการณ์นะครับ เหรียญดีประสบการณ์ ของหลวงปู่แหวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับ แนะนำแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ถ้าดูแล้วนะครับ ชื่นชอบ ชื่นชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่ดูแล้วชอบอยากจะเช่าหาบูชานะครับ ก็ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ แบ่งปันราคากันนะครับเบาๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนพิมพ์ ยืนถือไม้เท้านะครับนี่นะครับ ยืนถือไม้เท้าแบบนี้นะครับ เขาเรียกเหรียญหลังรวมใจนะครับ หลังรวมใจเขาว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นรูปหัวใจร้อยรวมกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสร้อยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ ยิงไม่เข้ายิงไม่ออกนะครับ ไล่ยิงกันห้านัดนะครับ ไม่โดนนะครับนี่ครับเหรียญนี้ครับประสบการณ์ล่าสุดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้การจัดสร้าง ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็มีของเก๊มาให้เห็นนะครับ มีของเก๊มาให้เห็นนะครับ สร้าง เฉพาะมีเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณ สี่แสน เหรียญนะครับ เยอะนะครับ ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ แต่ก็มีของเก๊ออกมาให้เห็นนะครับ การเช่าหาก็ เน้นความ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระ ต่างๆนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับ พิมพ์หน้าของหลวงปู่ก็ต้องจำให้แม่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนะครับ ของหลวงปู่นะครับ เส้นสายอะไรพวกนี้ต้องคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ อันหนาใหญ่ๆนะครับ นิ้วมือฝั่งนี้นะครับ ติดชัดเจนนะครับ ไม้ทงไม้เท้านะครับ นี่นะครับ ลงมาติดชัดเจน โดยเฉพาะนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าต้องติดชัดคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นปื้นติดกันนะครับนี่นะครับ ต้องเห็นเป็นนิ้วเท้าจริงๆนะครับ นี่นะครับ นิ้วมือนะครับตรงถือไม้เท้านะครับ อ่านี่นะครับชัดเจนนะครับนิ้วชี้จะกระดกขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่ง แบบหนาๆนะครับแท่งแบบหนาๆคมชัดมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นแท่งคมชัดมากๆนะครับแบบนี้นะครับ ลายกระหนกพวกนี้นะครับนี่นะครับ ชัดเจนจริงๆนะครับนี่นะครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับนี่นะครับโค้ดก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับตัวโค้ดนะครับสังเกตโค้ดให้ดีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตอกลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทางทับพิมพ์ด้านหน้านะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ดูพิมพ์ด้านหลังนะครับด้านหลังก็คมชัดนะครับ การเจาะเหรียญนะครับหูเหรียญก็ต้องเป็นมีรอยปิ้นออกมาเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับลายกระนงลายกระหนกตรงนี้นะครับ ติดคมๆเลยนะครับนี่นะครับ หนาๆชัดๆตัวอักขระนะครับนี่นะครับ ดวงใจร้อยรวมกันนะครับ คมชัดหนาชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนี่นะครับเป็นแท่งหนา หนาๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ พื้นผิวก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเป็นธรรมชาติของการปั๊มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ต้อง สวยๆแบบนี้นะครับ เบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดลักษณะเบอร์ตัดนี่ครับอันนี้ฟังทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ อาจจะมีหลายเบอร์ตัดนะครับเพราะว่าสร้างเยอะนะครับ นี่แต่ก็ประมาณนี้นะครับเบอร์ตัด นี่นะครับ นี่ อันนี้ฐานทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่นะครับรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับเหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญอ่า ยืนถือไม้เท้านะครับหรือเหรียญหลังรวมใจนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับองค์นี้ค่อนข้างสวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ สำหรับท่านที่ดูแล้วชื่นชอบนะครับ อยากได้เช่าหาบูชาก็ทักเข้ามานะครับราคาแบ่งปัน ไม่แพงนะครับไม่แพงหลักร้อยนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ คลิปจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ